GadGuan ลองนิดหน่อยแล้วเล่าครับ สวัสดีจากงาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบหก ครับผม เมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาในช่วงการแถลงทิศทางการทำตลาดของ MINI และ BMW ประเทศไทยเนี่ยเขาเปิดตัวรุ่นนี้รอไว้เรียบร้อยแล้วว่าจะมาแน่นอน นั่นก็คือ J ศูนย์ หนึ่ง ที่แต่ง John Cooper Work เต็มยศ และที่อยู่ข้างๆผมนี่คือ Mini Cooper John Cooper Work ในรหัส J ศูนย์ หนึ่ง ไฟฟ้าที่จัดเต็มทั้งชุดแต่งจัดเต็มทั้งเครื่อง และที่สำคัญคือออปชันหลาย ๆ ตัวที่ใน J ศูนย์ หนึ่ง ไม่ได้ได้แล้วนะครับใน John Cooper Work รายละเอียดเป็นยังไงเราไปดูกันดีกว่าครับ เอาละครับ เรามาดูรอบคันของ J ศูนย์ หนึ่ง John Cooper Work กันนะครับผมอ่ะอย่างแรกเลยนะครับ นี่คือมินิไฟฟ้าตัว J ศูนย์ หนึ่ง มาตรฐาน แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือทุกอย่างแต่งโดย John Cooper Work แบบเต็มยศ มอเตอร์ไฟฟ้านะครับ ได้รับการอัปเกรดเป็น สองร้อยห้าสิบแปด แรงม้า และที่สำคัญคือมี Electric Boost เพิ่ม ยี่สิบเจ็ด แรงม้า เพื่อให้มันแซ่บขึ้น ชุดแต่งรอบคัน ล้อเบรกช่วงล่าง ปีก ทั้งหมดที่เห็นนี้เป็น John Cooper Work เต็มยศแท้ๆ รวมถึงห้องโดยสารด้วยครับผม และที่สำคัญนะครับคือเราได้ออปชันที่เราสามารถมองเห็นภายนอกได้เลยว่าใน J ศูนย์ หนึ่ง ตัวมาตรฐานไม่ได้ นั่นก็คือหลังคากระจกครับ ทุกคนอยากได้มินิหลังคากระจกกันในตัวปกติ แต่ถ้าอยากได้จริงๆใน J ศูนย์ หนึ่ง ซื้อ John Cooper Work นะครับผม ในการตกแต่งหลักๆเนี่ยฟอนต์ต่างๆที่เป็นคำว่า Cooper และก็ตา Checkered Flag ที่เป็น John Cooper Work เนี่ยก็คืออยู่รอบคันครบหมดจนเราควรจะไปดูด้านในต่อครับว่าเขาแต่งอะไรเพิ่มบ้างเราไปดูดีกว่าครับ เอาละครับมาที่ภายในของ J ศูนย์ หนึ่ง John Cooper Work นะครับ ถ้ามองไปเนี่ยมันก็คือห้องโดยสารของ J ศูนย์ หนึ่ง มาตรฐาน แต่การที่เปลี่ยนสีผ้าลายต่างๆเนี่ยรวมถึง trim ดำตัดแดงแล้วก็ลายของเบาะต่างๆ ที่เป็นลาย Checkered Flag ของ John Cooper Work แล้วเนี่ยสวยครับ รวมถึงพวงมาลัยที่เป็นพวงมาลัยของ John Cooper Work สวยมากครับ และที่สำคัญคือสำหรับตัว J ศูนย์ หนึ่ง ที่เป็น John Cooper Work เนี่ยนะครับมีออปชันที่ J ศูนย์ หนึ่ง มาตรฐานไม่มีนะครับ ซึ่งเป็นออปชันที่คนส่วนใหญ่อยากได้ นี่ครับ หลังคากระจกละหนึ่ง สองคือได้เครื่องเสียง Harman Kardon แล้วนะครับ แล้วก็ สาม อันนี้คนน่าจะอยากได้มากที่สุดก็คือเบาะปรับไฟฟ้าพร้อม memory และที่สำคัญคือ memory เบาะไม่ได้ตั้งในจอแบบ Aceman นะครับ ตั้งที่เบาะได้เลย แค่นี้ผมก็รู้สึกว่าในราคา สองล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ยครับ ถ้าเอากันจริงๆอ่ะตัว J ศูนย์ หนึ่งล้านหกก็จริง ซื้อระบบช่วยการขับขี่แบบซื้อขาดด้วยนะ แล้วซื้อ บี เอส ไอ Ultimate ด้วยอ่ะมันจะจบแถวๆประมาณล้านเก้าถ้าว่าจริงๆ เจ้าเนี่ยสองล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ยังไม่รวมพวกค่าระบบ Assistant แล้วก็พวก บี เอส ไอ ต่างๆ บวกกันเบ็ดเสร็จแล้วไปจบแถวๆสองล้านกลางๆ มันก็พอๆกับการซื้อมินิ Cooper แบบมาตรฐานในรหัสตระกูล R ตระกูล F สมัยก่อนถูกไหมครับ แต่เราได้ John Cooper Work แล้วเป็นไฟฟ้าเลยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย trim ห้องโดยสารและการจัดวางต่างๆเนี่ยคือบอกตรงเลยครับ ถ้าเกิดมีแผนซื้อ J ศูนย์ หนึ่ง แล้วรู้สึกว่าอยากได้ทั้งทีอยากได้ให้มันครบ สวยทั้งคำว่า John Cooper Work แล้วก็ได้แรงที่มากกว่าปกติ แต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าแบตเตอรี่ก็จะวิ่งได้ไม่ถึง สี่ร้อย โลแบบตัวปกติ เชื่อเถอะครับว่าถ้าเอามาใช้ในเมืองอ่ะมันก็ดีกว่ารุ่นที่แล้วแล้ว แล้วก็ให้มาแบบ อขอแสดงความเสียดายเล็กๆ กับคนที่ซื้อ J ศูนย์ หนึ่ง ไปนะครับ ผมว่าออปชันตัว John Cooper Work เนี่ยจัดว่าดีกว่าจริงๆ เดี๋ยวเราไปสรุปกันดีกว่าครับ หลังจากที่ผมได้ดูแล้วนะ แล้วก็ลองสัมผัสคร่าวๆแล้วเนี่ย บอกเลยครับว่าเดี๋ยว GadGuan ลองแล้วเล่าตัวเต็มเราต้องเจอกันแน่นอน ถ้าเขาตัดรถให้ลองนะ แต่สำหรับผมนะ การมาของเจ้า J ศูนย์ หนึ่ง ตัว John Cooper Work เนี่ยทำให้แฟน MINI แบบแฟนตัวจริงเลย แล้วรู้สึกว่าอยากซื้อตัว hatch ที่เป็นไฟฟ้า แต่เราไม่พอใจกับออปชันที่แบบแบบดูขัดขัดๆเกินๆ ถึงราคามันจะดูเร้าใจก็ตาม อยากได้ให้มันเหมือน MINI สมัยก่อน ทั้งตระกูล R ตระกูล F ตอนเป็นเครื่องยนต์สันดาปที่ได้ขับ ราคานี้นะครับ ถ้าพูดกันตรงๆ คือมันพอๆกับ Cooper สมัยก่อนที่ไม่ Cooper S ด้วย หรือถ้าให้พูดว่าพอๆ Cooper S ก็จริง ก็ประหยัดไปหลายแสนเหมือนกันเลยนะ ที่เราจะได้ไฟฟ้า สาม ประตู สเปค และแรงม้าจัดเต็มแบบนี้ และทำให้ J ศูนย์ หนึ่ง ตัวมาตรฐานล้านหกอ่ะ ผมว่าสามารถไปเจาะกลุ่มคนที่ไม่เคยมี MINI แล้วรู้สึกว่าคุ้มค่ามากขึ้น เพราะฉะนั้นเจ้าเนี่ย ใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ MINI แล้วเล็งทางไฟฟ้าไว้นะ ผมมองว่าออปชันกับราคาที่เขาจัดมา แล้วสิ่งที่ผมได้สัมผัสอะน่าจะขายดีได้ไม่ยากเลยครับผมสำหรับตัวจริงนะครับของ J ศูนย์ หนึ่ง John Cooper Work เนี่ยสามารถมาดูได้ที่บูธ MINI ในงาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบหก นะครับผม แล้วเราต้องเจอกันแน่ ๆ ในลองแล้วเล่าตัวเต็ม ๆ แล้วพบกันใหม่ในเทปถัดๆไป สวัสดีครับ